รุ่งกิจ อีกไม่กี่นาทีจะชกแล้วเป็นไงครับความรู้สึกเนี่ยพี่บอลอยู่เนี่ย ตื่นเต้นไหม ไม่ครับไม่ตื่นเต้นเลยนะ คุณแม่มั่นใจไหมวันนี้ครับ วันนี้มาเชียร์รุ่งกิจนะ เจอของแข็งเลย เจอของแข็งเลยแสงมณี เมื่อกี้คุณแม่พูดอะไรกับแสงมณีครับเห็นพูดกับ
ถามว่าอย่าทำน้องหนัก
อะไรนะ
ถามว่าอย่าทำน้องหนัก
อ๋อ เดี๋ยวทำรุ่งกิจหนัก แซวเขานะแซวเขา
ไม่ได้พูดอะไรอะแค่นั้น
ครับแซวแซวแสงมณี ครับผม
สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนชมครับวันนี้พาเพื่อนๆนั้นไปดูมวยที่เวทีมวยรังสิตนะครับคู่เอกนำรายการแสงมณี ส.กาแฟมวยไทยกับรุ่งกิจ บ.รุ่งโรจน์นะครับ เปลี่ยนบรรยากาศการท่องเที่ยวต่างจังหวัดมาท่องเที่ยวในกรุงเทพครับ มาดูมวยครับมวยก็เป็นอีกหนึ่งการท่องเที่ยวของประเทศไทยนะครับ วันนี้ผมยืนอยู่ที่มุมของรุ่งกิจครับ
รุ่งกิจวันนี้บอกเตรียมหมัดแล้วก็เตรียมลูกเตะขามานะครับดูนะครับจะทำได้อย่างที่เทรนเนอร์นั้นฝึกซ้อมให้หรือไม่ครับ แสงมณีเป็นคนเปิดเกมครับ โอ้ไม่ซ้ำครับสุดยอดครับสปิริต แสงมณีลื่นนะครับ โอ้ยลูกนี้ดึงหลบสวยมากนะครับรุ่งกิจ ยกแรกหมดไปครับ
จบลงไปในยกที่หนึ่งนะครับดูว่ารุ่งกิจนั้นเป็นรุ่นน้องนะครับไม่มีอาการตื่นเต้นครับชกตามสไตล์นะครับ ก็มีจังหวะที่แสงมณีลื่นล้มนะครับ แต่รุ่งกิจนั้นไม่ซ้ำเติมครับก็เป็นภาพที่สวยงามในการมีน้ำใจเป็นนักกีฬานะครับ บนล็อก คนที่เล่นรุ่งกิจครับบอกว่าเก็บตีนซ้ายแสงมณีให้ได้ครับตีนขวาแสงมณีไม่มีเลยครับประมาณว่าเก็บซ้ายได้ทุกอย่างก็จบครับยกที่สองเริ่มขึ้นมาครับแสงมณีนั้นถนัดซ้ายแล้วก็เดินเข้าหาตามที่เขาเคยให้สัมภาษณ์ ก่อนเกมการชกครับว่าเขาจะต้องเดินเข้าหาก่อนแสงมณีกระโดดต่อยแล้วโดดเตะครับไปที่กลางหลัง
แสงมณีจะกระโดดต่อย
เต็มๆครับจังหวะนี้
ไม่โดนครับรุ่งกิจดึงหลบแล้วก็โดนสวน
ไฟนี้นะครับรุ่งกิจจะเตะขาหน้านั้นเข้าทุกดอกนะครับคือขาขวาครับรุ่งกิจก็ถนัดซ้ายเลยครับซ้ายนะครับ แล้วก็มีจังหวะที่เตะขาหน้าครับเมื่อกี้โดนอีกแล้วครับดีดแข้งขวาเข้าไปนะครับเต็มพุงของแสงมณี มวยคู่นี้นะครับเป็นมวยคลาสสิกชิงจังหวะครับจะต้องใจเย็นในการรับชมครับนี่แสงมณีเตะตัดล่างครับลูกนี้จะซ้ำก้านคอแต่ว่า รุ่งกิจดึงหลบได้แล้วก็แสงมณีก็ลื่นล้มลงไปครับเสียเหลี่ยมนิดหน่อยฮะแสงมณี แต่ได้ลูกเตะขาเมื่อกี้สวยนะครับรุ่งกิจเตะวืดครับแสงมณีซ้ายเข้าลำตัวแล้วก็รุ่งกิจจับขาได้เกี่ยวล้มลงไปครับ แสงมณีเบิ้ลซ้ายสองแข้งครับมาพี่เลี้ยงบอกว่าไม่มีอะไรครับตรงนี้ หมดยกที่สองครับเพชรนรินทร์ สสุภาพรนะครับพี่เลี้ยงของรุ่งกิจวิ่งขึ้นไปบนเวทีนะครับ รุ่งกิจเตะขาหน้าเมื่อกี้เข้าบีนะครับเต็มพุงของแสงมณีครับแสงมณีขยับเตะซ้ายติดบังครับ ไฟนี้รุ่งกิจนั้นเตะขาหน้าดีมากครับนี่ขาขวาจะเข้าทุกดอกนะครับแต่ว่าเขาออกอาวุธน้อยไปหน่อยนะครับ จังหวะนี้แสงมณีขยับเตะซ้ายนะครับ ขยับขยับนะครับเป็นมวยจังหวะกันนะครับคู่นี้รุ่งกิจเตะขวาไปนะครับโดนไปปลายเท้าแสงมณีเตะซ้ายมานะครับในมุมนั้นตะโกนบอกรุ่งกิจว่ารุ่งกิจอย่าไปมั่วอย่าไปมั่วครับเตะขาไว้แล้วยกบังครับเตะขาและเตะขวาแล้วยกบังนะครับ รุ่งกิจก็ทำได้ดีครับนี่จังหวะนี้แสงมณีจะกระโดดต่อยอีกแล้วโดนรุ่งกิจนั้นถีบยันไว้ครับกระเด็นออกไปครับ รุ่งกิจเตะซ้ายครับรุ่งกิจถนัดซ้ายนะฮะ แต่ไฟนี้นั้นเอาขาหน้าคือขาขวามาใช้ ค่อนข้างบ่อยนะครับเพราะว่าเตะแล้วมันจะเข้านะครับ เข้าคือโดนแสงมณีครับโดนคู่ต่อสู้อะไรครับขยับครับแสงมณีขยับแสงมณีจะมีหมัด เตะซ้ายแล้วก็ต่อยซ้ายนะครับนี่ครับโดนซ้ายของรุ่งกิจครับ ต้องคอยระวังครับรุ่งกิจเตะลูกนี้ติดบังครับ แสงมณีนั้นจะหลอกต่อยนะครับต้องคอยระวังให้ดีนะฮะผมเชียร์รุ่งกิจนะครับไฟนี้ หมดยกที่สามครับบนล็อกตะโกนกดดันรุ่งกิจว่าหนีอย่างเดียวหนีอย่างเดียวหนีอย่างเดียวนะครับ จริงแล้วก็ไม่ได้หนีมากครับแต่ว่ารุ่งกิจก็เป็นมวยทรงถอยครับบนล็อกก็ตั้งแง่ไว้ว่าเขาต้องขึ้นมาหนีนะครับ ก็ตะโกนกดดันกันไปครับเป็นเกมจิตวิทยาด้วยนะครับยกที่สี่ เริ่มขึ้นมาครับพี่เลี้ยงด้านล่างเวทีบอกรุ่งกิจว่ายกนี้เดินนะรุ่งกิจเดินนะอย่าถอยนะครับ ไปรับชมยกสี่ครับรุ่งกิจเดินแล้วเป็นยังไงครับ ยกหนึ่งสองสามนั้นเกมก็ คู่ขี้นะครับยกสี่รุ่งกิจออกมาเดินครับตรงนี้กระโดดทีบเข้าไปครับโอ้โห จดจดจ้องจ้องครับรุ่งกิจเตะขวาครับพี่เลี้ยงก็เฮครับด้านล่างเวทีแสงมณีเอาคืนไม่ได้ครับจังหวะนี้โดนกินเปล่านะครับ ขยับขยับครับแสงมณีเป็นฝ่ายตั้งรับบ้างนะครับในยกที่สี่ครับแสงมณีต่อยลูกนี้น้ำกระจายครับต่อยซ้ายนะครับเป็นลูกถนัดของเขาครับ เข่าครับรุ่งกิจได้หนึ่งครั้งแสงมณีแตะมาหนึ่งนะครับ ดันเข้าเชือกครับกรรมการแยกครับ แสงมณีก็ถอยคุมจังหวะครับ ถีบซ้ายยันไว้ครับ ลุงกิจเตะซ้ายครับ อยู่ในมุมไกลนะครับจังหวะนี้รุ่งกิจเตะขวาครับแสงมณีนั้นต่อยซ้ายครับ แสงมณีเบิ้ลซ้ายมาสองแข้งแต่ไม่เข้านะครับ รุ่งกิจเตะขวาที่ขาหน้าครับแสงมณีคืนด้วยซ้ายครับ จดจดจ้องกันอยู่ครับมวยคู่นี้นะครับเป็นมวยที่คลาสสิกนะครับเนี่ยแสงมณีลูกถนัดครับเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับ รุ่งกิจคืนลูกนี้ยังคืนไม่ได้ครับ ไอ้ครับแสงมณีเอียงแล้วก็โดนคืนด้วยขวาครับ จดจ้องอยู่กลางเวทีครับตอนนี้แสงมณีก็ไม่ถอยแล้วรุ่งกิจเตะซ้ายครับเข้าฮะ เตะขวาจังหวะนี้ครับแสงมณีเอียงไปเลยนะครับ เอาละฮะชิงจังหวะมาเอียงจังหวะนี้ซ้ายดอกหนึ่งครับ นี่แหละครับจังหวะนี้แหละครับที่รุ่งกิจนั้นขึ้นไปเป็นต่อ สี่หนึ่ง นะครับบนล็อกเขาคุยกันไว้อย่างนั้นนะครับ แล้วก็ รุ่งกิจนั้นออกมาถอยคุมเกมครับแล้วก็เป็นจังหวะให้แสงมณีนั้นเตะซ้ายได้ครับนี่เตะซ้ายต่อยซ้ายครับแสงมณียกมือครับบอกว่าเขาทำได้นะครับ รุ่งกิจนั้นถอยครับคุมจังหวะ แต่ว่าเอาอยู่หรือไม่ไปดูกันครับ แสงมณีจดจดจ้องรุ่งกิจซ้ายมาแสงมณีซ้ายครับ ลูกนี้โดนครับนี่ครับ โดนซ้ายของรุ่งกิจครับพี่เลี้ยงล่างก็โบกครับว่าไม่ต้องเข้านะครับ แสงมณีต้องเป็นฝ่ายขยับเข้าเพราะตอนนี้เป็นรองอยู่นะครับ แต่นักมวยไม่รู้หรอกนะฮะ บนล็อกเขารู้กันนะครับเตะซ้ายเตะซ้ายสองแข้งครับ แล้วก็ออกมา แล้วก็เข้าไปใหม่ครับ รุ่งกิจนั้นคืนไม่ได้นะครับเมื่อสักครู่นี้โดนเตะกินเปล่าครับแสงมณีซ้ายไป จังหวะนี้มีอะไรครับแสง รุ่งกิจเตะหลุดแสงมณีคืนด้วยซ้ายครับแล้วก็ยกมือนะครับ ยังไม่พอครับแสงมณีเดินเข้าไปอีกนะครับเดินเข้าไปอีกรุ่งกิจนั้นคุมจังหวะอยู่ เป็นครับจดจดจ้องจ้องเต้นชิงหาจังหวะครับ แล้วก็จังหวะนี้นะฮะดูดีๆนะครับ นี่ครับลูกนี้ครับขึ้นกกหูของรุ่งกิจครับแล้วก็ราคานั้นก็กลับมาที่แสงมณีเป็นต่อเลยครับ โอ้โหเตะแล้วหมดยกพอดีครับแสงมณีขึ้นเชือกมั่นใจครับ เกมยกห้าออกไปชิงดำนะครับแต่เป็นชิงดำในจังหวะที่แสงมณีได้เปรียบครับ
ว่าตอนที่จะไปถอยเราได้ห้าหกหนึ่งได้เปรียบจากสามยกเราเราไม่แพ้นะดูนะแต่มวยเขาเขาโหบีบเราหนีอย่างเดียว
ครับ อืมอืม ครับครับครับแต่ช่วงหมดยกสามนะ
เลยเลยเลยกลับมาเป็นรองอ่าใช่สามสี่หนึ่งแต่พอต้นยกสี่เราออกมาเดินทำได้เด็กทำได้พอเด็กทำได้ก็
อืม ครับ ครับอืม
เข้าตาเซียนพอเข้าตาเซียนเราก็ไหลไปห้าหกหนึ่งแต่เด็กไปคิดจังหวะ
เออ ครับ โอ้จังหวะจังหวะที่ถอยปลายปลายยกจังหวะนั้นใช่ไหม
คือจังหวะถอยนิดเดียวพอถอยพอถอยไอ้แดงมันเสือกไปทำได้อีกนั่นแหละจังหวะชักไม่พ้น
อืม
เสือกทำได้ตอนถอย
นั่นแหละ ทีนี้ไปติดมุมไปติดมุมแล้วก็เราหมดยกกลับไปลองสี่ห้าหนึ่งเลยทีนี้ชิงดำแบบนี้เขาได้เปรียบ
ครับ อืมอืม ครับผม
พอได้เปรียบนี่รู้อยู่แล้วแต่มันมีความเก่ามันมีเยอะ
อืม ครับ
กินมันยากเราก็เลยแพ้ไปตามเกมทีนี้ก็
อืม ครับน้ำหนัก
ยกที่ห้านะครับยกนี้นักมวยขอโทษขอโพยกันครับแล้วก็มาต่อยกันต่อนะครับรุ่งกิจเตะขวาหน้าเข้าอีกแล้วนะครับวันนี้ขวาหน้านั้น ออกได้ดีนะครับแต่ว่าออกน้อยไปหน่อยนะครับ เมื่อแสงมณีเป็นต่อก็ต่อยยากนะครับเพราะว่ามวยระดับแสงมณีครับทั้งเก๋าแล้วก็ทั้งเร็วนะครับ คุมจังหวะคุมเกมได้นะครับแล้วก็จบลงไปด้วยชัยชนะของแสงมณี ส.กาแฟมวยไทยนะครับปลดล็อกได้สำเร็จหลังจากที่แพ้มาสามไฟต์รวดนะครับแสงมณี วันนี้ก็ชนะรุ่งกิจนะครับเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองนะครับ รุ่งกิจนั้นไล่ไม่ทันครับยกนี้ ก็เป็นกำลังใจให้รุ่งกิจนะครับเป็นกำลังใจให้เสมอครับถ้ามาต่อยกรุงเทพผมก็จะไปเชียร์อีกนะครับ อายุยังน้อยครับรุ่งกิจสิบแปด สิบเก้าเท่านั้นเองนะครับส่วนแสงมณียี่สิบสามครับอายุน้อยทั้งคู่ครับ พยายามไล่นะครับรุ่งกิจในยกที่ห้าแต่ว่ามันไล่ไม่ทันนะครับไล่แสงมณี ไล่ยากนะครับมวยเก๋า มวยฉลาดนะครับ นี่ก็คือหลังเกมในห้องแต่งตัวของรุ่งกิจเขาคุยกันนะครับ มองว่าแสงมณีนั้นเตะไม่เข้านะครับ แต่ว่ามันก็แพ้จังหวะนะครับแพ้จังหวะ ก็ยอมรับครับ ยอมรับในความพ่ายแพ้ก็กลับมาสู้ใหม่ เจ็บตรงไหนไหมรุ่งกิจ เจ็บขานะ
แล้วทำไมมันเกิดอะไรขึ้น
ก็ราคาพี่ก็ดีครับ
แล้วเรา เหรอเราติดแบบออกน้อยไปหน่อยป่ะหรือก็ประมาณนี้
ตั้งไว้แบบนี้
อ๋อระวังแผนไว้แบบนี้
ตอนนี้มันจะไปกลางยกสี่นึกแกถอย
เออ
เดินกินเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งแล้วไล่
เราพลิกน่าเสียดายเนอะ
มัน
เออ
ไอ้จังหวะนั้นเราตัดใจยังไงเราเราถึงไม่ได้เดินเข้าไปหน่อยอีกหน่อยเลย
ก็ ไม่รู้
อ๋อคือจังหวะมันมันไปตามเกมอะนะ อ๋อแต่หมดสามยกให้เรานี่คือ
ก็คิดว่าน่าจะได้เปรียบพี่
ครับผม ก็ไปยกสี่เท่านั้นเองที่ที่ที่เราคิดว่าเราเราเสียเปรียบ ครับผมอ่ะรุ่งกิจมีโอกาสร้อยเท่าไหร่นะเมื่อสักครู่นี้
ร้อยสามแปดร้อยสามเจ็ดก็ได้
อ่าสองสอง weight นี้ก็คือ weight เก่าก็คือร้อยสามแปดนั่นแหละ
ร้อยสามแปด
แต่ถ้าเกิดร้อยสามเจ็ดได้ก็ดีใช่ไหม
ถ้ามีโอกาสก็อยากจะแก้มือนะ
อยากแก้มือมาก
เอออยากแก้มือไหม
อยากแก้มือมาก
หรือน้ำหนักนี่แหละ
น้ำหนักนี่แหละไม่ต้องต่อก็ได้
เออสามแปดเท่าเลย
สามเก้าสามแปดสามเก้าสามเก้า
เออเออเท่ากันเลย
ถ้าถ้า
เพราะว่าน้ำหนักเรา
อยากเห็นใจ
เออ
อีกสักครั้ง
อีกสักครั้งน้ำหนักจริงต่ำสุดของรุ่งกิจตอนนี้ทำได้เท่าไหร่ครับ สามเจ็ดได้ไหม
ได้
อ่าเท่ากับว่าต่อจริงๆมันก็ไม่ได้มีผลอะไรเท่าไหร่เพราะว่าเราร้อยสามเจ็ดได้เนาะเออเท่ากันเลยก็ได้ร้อยสามเจ็ดเท่ากัน โอเคขอบคุณครับสู้ๆน้องชาย